ครับ สวัสดีครับ และด้านหลังของเรานะครับ ก็คือ Everest SportPack นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าคันนี้เฟี้ยวยังไงนะครับ ครับคันนี้นะครับจะเป็น Everest Sport Package นะครับที่มาพร้อมกับชุดแต่ง Victor รอบคันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับครับกับด้านหน้าเลยนะครับ ก็จะมาพร้อมกับกระจังหน้านะครับ F O R D นะครับ แล้วก็จะมีไฟทับทิมสามเม็ดด้วยนะครับ แล้วก็ด้านล่างนะครับจะเป็นชุดแต่ง Victor นะครับที่คุมกันชนล่างอยู่นะครับ ด้านข้างนะครับจะมาพร้อมกับซุ้มล้อขนาด สี่ นิ้วนะครับ สีดำเงานะครับ แล้วก็คันนี้นะครับพิเศษนะครับ ลูกค้าเลือกที่จะเปลี่ยนล้อด้วยนะครับ เป็นแม็กขอบ ยี่สิบ นะครับ ลายสุลต่านนะครับ พร้อมยางโตโยไทนะครับ เป็น Open Country เอ ที นะครับ รุ่นนี้นะครับ ถนนดำก็ได้นะครับ ถนนแดงก็ได้นะครับ ได้หมดเลยนะครับ ขับดีมาก ครับ และนี่ก็เป็นชุดแต่งด้านหลังนะครับ เป็นชุดแต่ง Victor นะครับ แบบนี้เลย สีคันนี้นะครับจะเป็นสีเทาดำนะครับ สวยไหมครับ ถูกใจไหมครับ เดี๋ยวเรามาดูรถรอบคันกันนะครับ ครับ เป็นไงบ้างครับ สวยไหมครับ ก็ลูกค้าท่านใดนะครับ ที่สนใจรถยนต์ฟอร์ดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเอเวอเรสต์นะครับ หรือเป็นรถกลุ่มกระบะนะครับ ติดต่อสอบถามมิกกี้ได้เลยนะครับ เรามีรถพร้อมส่งมอบทุกรุ่นเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเอเวอเรสต์หรือว่าเป็นกระบะนะครับ ก็ลูกค้าท่านใดนะครับ ที่สนใจรถยนต์ฟอร์ดนะครับ ให้มิกกี้ดูแลนะครับ เดี๋ยวดูมิกกี้ปักลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ